ดีครับ เอฟ ซี ของลุงสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติครับผมนะ นี่อบตทีมอบตโรงช้างของเรานะสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องแถวนี้นะครับผมเพราะว่า อ่าวันสองวันนี้จะมีฝนตกนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยทางอ่า เขื่อนเจ้าพระยานะครับก็ปล่อยลงมาแล้วนะครับ สองพันสามร้อย คิว สองพันสี่ร้อย คิวต่อวิครับพี่น้อง บางที่ก็เรียกว่าน้ำนี่ก็โดดขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับผมนี่ทีมทางหมู่ห้าโรง ตำบลพระงามนะครับผมก็ ที่ท่วมกันทุกปีเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทำงานหนักขึ้นนะครับผมนะ แต่ว่าของหมู่ห้าอบต โรงช้างนะครับหมู่ห้าของผู้ใหญ่โหนกของเรานะครับผม <laughs> ก็ได้เครื่องเครื่องใหญ่นะครับเครื่องใหญ่กว่าเดิมนะครับผมนะตอนแรกก็จะเป็นเครื่อง เครื่องรถเนาะแล้วก็สูบพญานาคนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องใหญ่นะครับผมนะ อัตราสูบก็คือ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีนะครับผม นะ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีครับพี่น้อง นี่ก็อยู่ ข้างหน้าสวนพอเพียงตาซ้อนเดียววัดเนี่ยครับผม นี่นะครับผมนี่นี่ ทีมงานก็ทำงานเข้มแข็งนะครับผมนี่นี่นะ นี่งานงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหาร ส่วนตำบลโรงช้างนะครับนะมีโทรศัพท์มีทีมงานมากันครบทีมนะครับวันนี้นะพี่น้อง นะครับ อ่าก็ถือว่าอุ่นใจครับพี่น้องนะ <laughs> มาก็ไม่กลัวมาก็สู้ครับผม สู้ทั้งชาวบ้านสู้ทั้งอบตนะครับผมอบจก็ให้เครื่องมาด้วยนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนครับผมบ๊ายบาย happy ทุกท่านครับผมนะมีปัญหามาเราก็หันหน้าสู้นะฮะเราเป็นลูกหลาน ชาววีรชนถิ่นคนกล้านะฮะสิงห์บุรีนะครับผมต้องสู้กันยิบตาแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย happy happy เจอกันคลิปหน้าครับผม